ประการที่สามครับเสียอะไรก็เสียไป เสียอีกอย่างก็เสียไปนะครับอย่าเอามายึดติดอย่าเอามาครับโอ้ต้นไม้เดี๋ยวคอยหดผักก่อนนะครับเดี๋ยวคอยยึดไปนะครับนะครับเดี๋ยวเราเด้อนะครับคอยหดผักก่อนคอยยึดน้ำก้นไปนะครับปลูกผักสลายอะไรครับสองชั่วโมงหดผักท่านแล้วอยู่ <laughs> อาจารย์ไปทานนะครับหดผักท่านแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวทานก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นก่อนนะครับนี่คือสิ่งที่ทวงเฮานะครับโอ้ยผู้นั้นมาโอ้ยผู้นี้มานะครับวันอาทิตย์มีแต่คนมาครับเดี๋ยวซักผ้าก่อนเดี๋ยวนุ่นก่อนครับเอาไปเอามาเลยบ่ได้มาหาพระเจ้านะครับนี่คือสิ่งที่ถ่วงเรา ให้เฮานะครับเอาออกไปทีละนิดทีละอันสองอันเฮาบ่เอาทิ้งหมดนะครับนะครับปลูกผักนะครับเออมันหด ปลูกผักหลายก็ได้ครับแต่ว่าวันอาทิตย์นะครับ บ่หดเดี๋ยวมื้อแลงจะค่อยมาหดนี่คือการจัดเวลาจัดสรรนะครับ เฮา อยากเฮ็ดอยากทำหมดมื้อนี้ผมก็บ่ทันได้หดสวนอยู่นะครับพี่น้องนะครับบ่ทันได้หดอยู่แต่ว่ามื้อแลงก็จะหดนะครับพี่น้องนะครับเฮาเลือกเวลาหดนะครับนี่คือการบริหารจัดการนะครับเสียอะไรก็เสียไปถ้ามันจะเหี่ยวตายนะครับบ่ได้หดผัก เช้าเดียวมันจะเหี่ยวตายกันตายก็เขาเลือกเอาพระเจ้าเดี๋ยวครับพี่น้องนะครับนะครับหรือว่านะครับ งัวควายหมูหมากาไก่เฮานะครับเมื่อเช้ามันไม่ได้กินข้าวมันสิตายก็ให้มันตายไปเลยนะครับนะครับรับรองว่ามันบ่ตายแท้แน่นอนเขาบ่ได้กินข้าวเช้าเดียวให้เฮาถิ่มมันไว้ก่อนให้เฮามาเอาพระเจ้าก่อนนะครับเสียอะไรก็เสียไปบางคนนะครับหวงนะครับสิ่งที่บ่เป็นตาหวงนะครับสิ่งที่บ่เป็นตาไปก็ไปนะครับนะครับคือยังเหล่ายาปาปิ้งอย่างพวกนี้เราทำนองนี้นะครับพี่น้องนะครับมันบ่มีประโยชน์ต่อเฮามันทำลายร่างกายเฮานะครับเฮาก็เป็นเลือกต่อมันครับเยอะนะครับหมอก็บอกได้ถ้ากินเหล้าจะตายนะกินเหล้าก็ได้ตายนะครับแต่ว่าหลายคนก็ ฟังอยู่หมอบอกแต่ว่าอดบ่ได้ เลือกที่จะเสียนะครับไม่เลือกไม่เลือกจะเสียบ่เลือกชีวิตเจ้าของครับเลือกที่จะตาย เพราะเราบ่ได้เลือกที่จะตายเพราะพระเยซูนะครับนะครับอย่ายอมเสียชีวิตเพราะรักษาตัวให้รอดนะครับเราอย่ายอมเสียชีวิตเพราะสิ่งที่ไม่มีค่าอย่ายอมเสียชีวิตเพราะสิ่งที่มันทำให้เรา บ่มีคุณค่ากับเขาที่มันไม่ประโยชน์ทั้งตัวร่างกายและต่อสังคมและต่อครอบครัวของเรานะครับเรานะครับนะครับยอมเสียชีวิตเพราะมาหาพระเยซูดีกว่านะครับมาระโกบทที่ห้าข้อที่ยี่สิบห้าถึงข้อที่ยี่สิบแปดบอกว่า มีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับน้องเป็นโรคโลหิตตกมาสิบสองปีนะครับเธอทนทุกข์ลำบากมากกับหมอหลายคนผู้หญิงคนนี้นะครับน้องเป็นคนที่รวย รวยนะครับมีเงินมีทองเป็นล้านๆแต่ว่าเป็นประจำเดือนนะครับน้อง เป็นประจำเดือน มาสิบสองปี เลือดออกทุกมื้อนะครับประมาณว่าสิบห้ามื้อเพราะปกติสิบห้ามื้อออกเดือนนึงหรือว่าเดือนนึงประจำเดือนมาได้มันเป็นเรื่องปกติแต่ว่าสำหรับผู้หญิงคนนี้ มีเลือดออกทุกมื้อออกหน่อยออกหลาย แต่ว่าไม่ได้ออกหมดมื้อแต่มันออกทุกมื้อนะครับมันสร้างความรำคาญนะครับให้กับเขา กลับไปหาหมอไปรักษาก็บ่หาย ไป เสียเงินเสียทองขายทรัพย์สินจนสิหมดเนื้อหมดตัวนะครับนะครับ เกือบหมดผลไปนะครับพี่น้องนะครับมีไฮมีล่าโอ้ขายหมดเลยนะครับนะครับขายหมดนะครับเอาไปรักษา แห้งรักษามันก็แห้งออกแห้งรักษามันก็แห้งกำเริบแห้งรักษามันก็ยิ่งกลายเป็นมะลงมะเร็งอย่างต่อไปอีกนะครับเพราะว่ามันออกบ่หยุดนะครับมดลูกก็ดีนะครับเมื่อเขาได้ยินข่าว ว่าพระเยซู รักษา หายรักษาทุกโรคหายเขามีความพยายามนะครับพี่น้องนะครับเพราะว่าพระเยซูไปใส่มาใส่นะครับพี่น้องคนหลาย มีแต่คนตามพระเยซูนะครับที่เขาถึงตัวพระเยซูก็ยาก ถ้าเขาเป็นคนปกติก็บ่ยากปานไหนนะครับพี่น้องนะครับแต่ว่า คำว่าปกติคือเขาบ่เจ็บป่วยเขาบ่เป็นโรคติดต่อเขาบ่เป็นโรคที่สังคมรังเกียจนะครับแต่ว่าผู้หญิงคนนี้นะครับเป็นประจำเดือนนะครับ ขออภัยนะครับบ่ได้ใส่คำหยาบดากเรียกว่าก้นเปียกอยู่ตลอดเวลานะครับเลือดไหลตลอดเวลานะครับนะครับแฉะแล้วก็เหม็นคาวพี่น้องเลือดเหม็นคาวอยู่แล้วนะครับ ที่เข้าไปหาพระเยซูที่ไปเอื้อนพระเยซูออกมาหาก็บ่ได้ มนเข้าไปหาพระเยซูเขามีความพยายามนะครับผมมองถึงตรงนี้นะครับพี่น้องนะครับมองถึงผู้รับใช้ทุกคนการที่เฮาประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้าการที่เฮาเว้าเรื่องราวของพระเยซูการที่เฮาพ้นทุกข์ของพระเยซู มีปัญหากัน แต่ว่าถ้าเฮาบ่ย่อท้อ เฮาเอาจริงคือเฮาลงมือเฮ็ดนะพี่น้องครับเฮาย่านเฮาบ่กล้าเฮ็ดเฮาบ่ได้ลงมือเฮ็ดจักเที่ยนะครับเฮาก็บ่ได้ เฮาก็บ่ได้ประกาศเฮาบ่ได้เฮาบ่ได้เว้าเรื่องราวของพระเยซูนะครับ ปัญหา เฮาบ่ย่านมากก็มาบ่มากบ่เป็นหยังนะครับพี่น้องนะครับเฮาเฮ็ดตามที่อาจารย์บอกตามพระเจ้าบอกนะครับนะครับถ้าผมบอกว่าตามอาจารย์สั่งว่าอะไรนะครับนะครับ ดับบอก นะครับนะครับก็เฮาเฮ็ดนะครับเฮาไปเลยเฮ็ดปัญหา กระทางมันขอให้เฮาได้เฮ็ดเฮาทนทุกข์เพื่อพระเจ้าเฮายอมตายเพื่อพระเยซูผู้หญิงคนนี้นะครับพี่น้องนะครับถ้าเกิดว่าเนาะถ้าเกิดเขา โอ้โหเสี่ยงนะครับมนมนไปมนมนไปเพื่อเขาเพิ่นมีความเชื่อว่าเมื่อเพิ่นได้จับ ชายฉลองเคยจับเสื้อผ้าพระเยซูถึงบ่ได้อธิษฐานวางมือถึงพระเยซูบ่อธิษฐานให้ถึงบ่ได้วางมือรักษาโรคให้แต่ว่าขอให้ได้สัมผัสพระเยซู โลหิตของเขาประจำเดือนเขากะที่กะที่เศร้ากะที่หยุดเขามีความเชื่อขนาดนั้น ถ้ามีความเชื่อเราบ่เฮ็ดนะครับเฮ็ดจังไดที่เศร้านะครับเพราะไปหาบางใดกับ ไปหาหมอมาหมดแล้วนะครับก็มีความเชื่อหมุนหมุนหมุนเข้าไปพระเยซูกำลังยางก้นกระไรหมุนเข้าไปไปแตะ ปึ๊บ นะครับ โลหิตของเขาก็หยุดทันทีเลยนะครับนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้พี่น้องให้ฟังอ่านให้พี่น้องฟังอย่างรวดเร็วนะครับมีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นโรคโลหิตตกมาสิบสองปีแล้วเธอทนทุกข์ลำบาก มากกับหมอหลายคนและสูญสิ้นทรัพย์สูญทรัพย์ที่เธอมีแต่โรคนั้นก็ไม่ได้บรรเทากลับยิ่งกำเริบมากขึ้น เมื่อหญิงนั้นได้ยินถึงเรื่องพระเยซูเธอก็เดินเข้าไปในฝูงชนที่มา ทางข้างหลังพระองค์และแตะต้องฉลองพระองค์เพราะคิดว่าถ้าฉันได้แตะต้องเพียงฉลองพระองค์ฉันก็หายโรคเห็นไหมครับคนเจ็บคนป่วยต้องการหมอนะครับเมื่อหมอรักษาไม่หายนะครับน้องนะครับนะครับเมื่อเราไปหาหมอหมอรักษาไม่หายนะครับเราจะไปไหนเราเคยได้ยินข่าวของพระเยซูพี่น้องนะครับนะครับพี่น้องหนุนใจเขาเลยถ้าไปพบคนนู้นคนนี้นะครับเขาไม่มาก็ไม่เป็นไรนะครับแต่เขาเรื่องถ้าเขาไปหาหมอได้ก็ก็ปล่อยให้เขาไปนะครับโรงพยาบาล สร้างไว้ทำอะไรก็สร้างไว้สำหรับผู้ที่ยังไม่เชื่อนะพี่น้องมีคำถามนะผมไปประกาศแถวจันทบุรีแถวที่เขากำลังยิงกันอยู่เนี่ยนะครับแถว อะไรเนี่ยเขากำลังยิงกันตามบนภูเขานะครับเขาก็ถาม ถ้าพระเยซูรักษาคนหายนะครับแล้วเขาจะสร้างโรงพยาบาลไว้ทำไมคนที่ถามนะครับไม่ใช่ ชาวบ้านนะ โรงพยาบาลเพื่อสุขภาพเหมือนโรงพยาบาล ตามหมู่บ้านนี่แหละตามตำบลนี่แหละ ประกาศไปเขาก็ตะโกนมาถามเรา เขาก็สร้างไว้ให้สำหรับคนที่ไม่เชื่อนี่ครับพี่น้องนะครับคนที่ไม่เชื่อก็ไปหาหมอเสร็จนะครับขายเหมือนผู้หญิงคนนี้ขายของไปขายทรัพย์สมบัติเพื่อไปรักษารักษาไม่หายเดี๋ยวโรคนี้หายเดี๋ยวโรคนั้นมาโรคนี้หายโรคนั้นมาขายไปไม่มีอะไรจะขาย เมื่อรู้ว่าหมอรักษาไม่หายนะครับเขาก็มาหาพระเยซูนะครับ นะครับพระเยซูก็มีความประสงค์อยากจะรักษาเราอยู่แล้วนะครับอยากจะรักษาเราให้หายอยู่แล้ว นะครับในตรงนี้นะครับนะครับเปรียบเทียบมาแล้วนะครับ คนที่ไม่สบายก็ต้องไปหาหมอให้หมอช่วยรักษา เปรียบเทียบถึงความบาปของเรา คนที่บอกว่าตัวเองไม่บาป เป็นคนดีมีศีลธรรมนะครับทุกศาสนาสอนคนให้เป็นคนดี ส่วนมากคนจะบอกว่าตัวเองดีหมดนั่นแหละไม่ไม่ใช่คนบาป นะครับเป็นคนดีมีบุญมีศีลธรรมมีบุญเขาถึงวัดก็ไม่ไปอะไรไม่ไปถ้าเขาไม่ไปวัดแสดงว่าเขาไม่บาปถ้าเขาไม่มาบวชแสดงว่าเขาไม่บาป โบสถ์นะครับพี่น้องคริสตจักรสร้างไว้สำหรับคนบาป ส่วนคนที่บอกว่าตัวเองไม่บาปนะครับก็ไม่ต้องมาโบสถ์แต่ถ้ารู้สึกว่าตัวเองบาปตัวเองบกพร่องฝ่ายวิญญาณนะครับให้แสวงหาแผ่นดินของพระเจ้ามาโบสถ์มาหาพระเยซูพระเยซูจะรักษาท่าน หมอจะรักษาท่านพระเยซูจะรักษาท่านให้หายป่วยพระเยซูจะรักษาความบาปของท่านไม่ให้ท่านเป็นคนบาปอีกต่อไปให้ท่านเป็นผู้บริสุทธิ์เอเมนไหมครับพี่น้องนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับพี่น้องนะครับพี่น้องรู้ว่านะครับคริสตจักรรักษาคนบาปให้หายบาปพี่น้องแนะนำ คนที่เจ็บป่วย ป่วยทางจิตใจป่วยทางความบาปมาหาพระองค์นะครับบอกว่าไม่สามารถไปที่ไหนไม่สามารถที่จะรักษาความบาปได้นอกจากมาโบสถ์มาคริสตจักร เท่านั้นนะครับยิ่งไปก็ยิ่งเสียเงินนะครับนะครับเหมือนเหมือนเราไป แก้บนอะไรที่เราเคยแก้บนเจ้าพ่อโน่นเจ้าพ่อนี่เนาะอันนี้หายอันนั้นไม่หายมันบ่หายเจ้าต้องเฮ็ดอันนี้เพิ่มต้องไปโอ้โหนี่จะเพิ่มรายจ่ายพระเยซูไม่ต้องขอให้มีความเชื่อแต่แม่ผู้หญิงคนเนี้ย ยังไม่ได้อธิษฐานวางมือเลยขอให้มีความเชื่อเขามีความเชื่อว่าขอให้ขอได้จับ เสื่อพระเยซูนะครับจับเสื่อปุ๊บหายนะครับพระเยซูบอกว่าเจ้าหายโรคเพราะความเชื่อของเจ้าลูกเอ๋ยที่เจ้าหายเพราะว่าความเชื่อของเจ้าเจ้าจงไปเป็นสุขเถิดพระเยซู ผู้หญิงผู้นี้ย่านเนี่ยย่านพระเยซูว่าเจ้าคือบ่บอกเฮาเจ้าคือบ่บอกสาวกของเฮาโอ้โตสั่นมันงกเลยนะพี่น้องย่านพระเยซูว่านะครับย่านคือว่าเจ้าหน้าที่บอกเฮาเขาจะได้อธิษฐานเพื่อเจ้าพระเยซูปริบาแบบนั้นพระเยซูเป็นคนสุภาพอ่อนน้อมอ่อนโยน เพราะความเชื่อของลูกลูกจึงได้หายเจ้าจงไปเป็นสุขเถิดผู้หญิงคนนี้บ่ได้เสียเงินจักบาทเลยนะครับบ่ได้เสียเงินจักบาทเลยนะครับหายทันทีนะครับพระเยซูบ่ได้วางมืออธิษฐานนะครับขึ้นอยู่กับความเชื่อของเรา